เราไปดูผมแมทธิวที่ LWC Super Champ ในวันนี้ฮะสำหรับการเปิดคู่แรกวันนี้ฮะแน่นอนครับอยู่ในศึกมวยรอบเงินชัยโยสินเชื่อจำนำทะเบียนครับ 152 ปอนด์สาย B นะครับและวันนี้นะฮะกับศึกมวยรอบเงินชัยโย เราจะพบกับคู่มวยเดือดดีกรีแชมป์เต็มเวทีครับแต่ถ้าเกิดต้องการที่จะมีเงินด่วนเต็มกระเป๋าครับต้องเงินชัยโยเท่านั้นครับสินเชื่อจำนำทะเบียนไม่หักไม่ค้ำครับได้เงินไวภายใน1ชั่วโมงครับใครสนใจครับก็สแกน QR Code ที่อยู่ตรงหน้าจอตอนนี้กันได้เลยนะครับเงินชัยโยครับสนับสนุนให้ทุกท่านกู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับร้อนตังยังไงก็ต้องชัยโยครับมาลุยกันครับกับคู่แรกวันนี้ Ladies and gentlemen, our first bout this evening will be the Ngun Chaiyo 152-pound tournament. Introducing to you first, fighting out of the blue corner. This fighter is 27 years of age, stands 181 centimeters tall, with a fight record of 43 fights and 32 wins. Please put your hands together for Sayed Shaho Kesarian from Iran. ชกมุมน้ำเงินครับเซยชาโฮจากประเทศอิหร่านนั่นเอง และเรามาต่อกันครับกับนักชก จากมุมแดงกันบ้างอายุ 27 ปีสูง 173 เซนติเมตรเป็นนักชกจากจังหวัดลำปางประเทศไทยครับชกมาแล้วถึง 53 ไฟต์ชนะ 42ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านพบกับเจตนำชัย ส.พายุฝน from Thailand In the red corner, Jade Namchai from Thailand. ส่วนกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีขอเชิญคุณอมรชัยวิสุเร
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ LWC Super Champ ทางช่อง 8 กดเลข 27 King of Fighting Sport นะครับ วันนี้เสาร์ที่ 22 มิถุนายน 2567 เช่นเดิมครับ อยู่กับผมบอมโกลเด้นบอลบรรพงศ์ประดิษฐ์และคุณหนุ่ยไดโน อภิเชษฐ์พิมพ์เกครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่บอมด้วยนะครับ เวลาแห่งความมันมาแล้วครับ มาประจำการหน้าจอทีวีได้เลยนะครับ นี่คือคู่แรกครับ เจตนำชัยส.พายุฝนครับเจอกับเซเยตซาโฮกาซีเรียนครับ
ต้องขอบคุณนะครับเงินชัยโยสินเชื่อจำนำทะเบียนสินเชื่อเงินด่วนมากได้เงินไวใน1ชั่วโมงไม่หักไม่ค้ำนะครับถ้าสนใจสแกน QR Code ที่หน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับหรือถ้าสแกนไม่ทันก็ติดต่อที่สาขาเงินชัยโยหรือโทรไปที่ 027777333 เงินชัยโยสนับสนุนให้ทุกท่านกู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับ
เดี๋ยวไปรู้จักทั้งคู่ให้มากขึ้นครับเริ่มจากนักชกมุมแดงครับคนนี้เลยครับ เจตนำชัยส.พายุฝนครับ อายุ 27 ปีจากอำเภอเถินจังหวัดลำปางครับ สูง 173 เซนติเมตร 53 ครั้งชนะ 42 แล้วก็แพ้ 11 ครั้งครับ เมื่อเช้านี้ก็เมื่อวันที่ผ่านมาชั่งน้ำหนัก 152 ปอนด์ครับพอดิบพอดีเลย ส่วนมุมน้ำเงินครับ นักชกจากอิหร่านครับ อายุ 27 ปีเท่ากันนะครับ เซเยตชาโฮกีชาเรียน สูง 181 เซนติเมตรครับ 43 ครั้งชนะ 32 แล้วก็แพ้ 11 ครั้งครับ นี่คือ ข้อมูลของคู่แรกวันนี้ครับศึกมวยรอบเงินชัยโย 152 ปอนด์
เป็นศึกมวยรอบที่โอ้โหต้องบอกว่ายากเกินจะคาดเดานะครับคู่ไหนเรามองดูว่าน่าจะน็อกแหมแต่ชกกันครบยกครับแต่คู่ไหนบอกว่าครบยกแน่ๆโป่งเปียงปังนี้ไปเลยครับเพราะฉะนั้นจับตาดูให้ดีนะครับกับ
ครับ
LWC Super Champ นะครับไม่ว่าจะเป็นศึกมวยรอบเงินชโยหรือศึกมวยรอบ Global House กลางปีนะครับรวมถึงคู่เอกวันนี้นะครับ5ยกนะครับหานักชกที่ดีที่สุดเพื่อโอกาสในการชิงแชมป์ของสนามมวยเวทีลุมพินีในโอกาสต่อไปนะครับ โอ้โหวันนี้มารูปร่างนี้ถือว่า สูงใหญ่จริงๆนะครับทางด้านของเซยซาโฮชิกิชาเรียนนะครับ
ครับ
นักมวยนักมวยอิหร่านอีกแล้วคุณหนุ่ยเพราะฉะนั้น
มาเยอะ มาเยอะมาเยอะแล้วก็ส่วนมากหมัดหนักทุกคนครับติดตามครับ
ครับ
ส่วนเจตนำชัยนี่หัวหน้าค่ายเป็น ผู้หญิงนะครับ วันนี้ถือว่ามาให้กำลังใจถึงขอบเวทีเลยทีเดียวนะครับ ที่ผ่านมา ก็หลายต่อหลายคู่ครับ มีนับมีน็อกมีแตกคือมีทุกรูปแบบนะครับหลากหลายรสชาติครับรายการเราติดตามเลยครับเสาร์นี้จะเป็นยังไง
เจตนำชัยนี่มาจากจังหวัดลำปางนะครับเขาบอกลำปางหนาวมากครับ วันนี้จะทำให้กิซาเรียนหนาวได้ไหม วันนี้ยังไม่มีหมัดมานะครับมีแข้งนะครับ เซซาโฮกิซาเรียน
โอ้ดูรูปร่าง เจตนำชัยนี่ สั้นกว่าครับ แต่ว่าความเป็นมวยนี่ไม่เป็นรองอยู่แล้วครับดูจากสถิตินี่ดูจะมากกว่าครับ เอาละครับแข้งขวาสาดไปกดคอลงมาครับแต่ว่า ไม่มีอะไรครับจังหวะนี้
เปิดเกมบุกตั้งแต่หัววันเลยนะครับกิซาเรียนนักมวยจากอิหร่านวันนี้มาแปลกไม่มีหมัดนะครับหรือว่าจะหลอกให้เจตนำชัยนี่ตายใจหรือเปล่าสะบัดแข้งอย่างเดียวครับแข้งขวา เจตนำชัยที่เป็นมวยซ้ายนะครับ
กีซาเลียนมีเข่าครับ รูปร่างแกสูงครับ ดูครับเป็นมวยซ้ายด้วยครับ เจตนำชัยต้องนี่ฮะออกเน้นๆครับมัวไม่ได้ครับลักษณะการออกหมัดของกาซิเลียนนี่ โอ้โหมีแข้งซ้ายครับ เตะซ้ายต่อยซ้ายแหละครับตรงนี้เจอผลักล้มไปเลยครับ
ซ้ายด้วยกันทั้งคู่นะครับดูครับว่าซ้ายใครจะเร็วกว่ากัน แหมทำปากจูรออาวุธเลยครับ เจตนำชัย
อายุเท่ากันเลยนะครับคู่นี้ กาซิเลียนขยับครับ แหมไม่ค่อยเห็นมวยอิหร่านที่ถนัดซ้ายสักเท่าไหร่นะฮะ
โอ้โหเตะสูงครับแหมหวังสูงครับ โบบานี่รับโชคได้เลยครับ จากแอนเดอร์ซินครับเตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับน็อกได้แอนเดอร์ซินว่าให้ 10,000 บาทนะครับถ้าจระเข้ฟาดหางก็รับไปเลย 30,000 บาทโอ้ยหมัดมาแล้วครับหมัดซ้าย เริ่มเดินเร็วอีกครั้งนะครับกีซาเรียนครับแข้งซ้ายนำไป โอ้โหลูกนี้ขวาดีครับเจตนำชัย แปดสงครามศอกมาแล้วครับคุณหนุ่ย
โอ้โหดูครับมีทุกอย่างนะครับอาวุธมวยไทยของคู่นี้ครับ เดี๋ยวดูครับใครโดนใครก่อนครับ หลุดครับหลุดแล้วเจอแข้งซ้ายครับโอ้โหเต็มๆครับ
อ๋อยังไงครับยังไงยังไง แต่กรรมการยังไม่เบรกนี่อย่าหยุดนะครับ
แกไปออกอาการครับ จังหวะนี้เสียหลักครับ ลุยต่อครับ ดูเหมือนว่าอาวุธนี่หนักๆทั้งนั้นแหละครับคู่นี้ครับ ใครโดนใครก่อนครับมีหมัดมีศอกมีแข้งเหมือนกันครับ
โอ้วัดกันที่ความหนักแล้วครับเอาหมัดครับโดนคนละหมัดครับ โอ้เจตนำชัยโดนหมัดซ้ายอีกแล้ว กิซาเรียนเริ่มจะได้ใจแล้วครับโอ้ช่วงซ้าย ต้องหลบดีๆนะครับเจตนำชัยครับต้องฉากออกดีๆต้องดูดีๆ
ครับ
ต้องละเอียดหน่อยครับ
จะไปมัวฟ้องกรรมการไม่ได้เลยครับกรรมการไม่ได้เบรกเกมนี่ต้องมีสติอยู่ตลอดครับจังหวะนี้จะใช้ท่ายากครับหลุดไป ขยับครับเจตนำชัยขยับ หัวแข้งเจอแข้งซ้ายขึ้นมาครับโอ้โหแต่กาชิเลียนมีหมัดชุดมีหมัดชุดแล้วมีศอกด้วยนะครับ หมดยกที่หนึ่งครับ
กลับมาที่สนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทรานะครับคู่แรกวันนี้เจตนำชัยส.พายุฝนนะครับกับเซียสโฮกีซาเรียนชาวอิหร่านครับโอ้ก็คนละตุบคนละตับนะครับยกแรกต่างคนต่างโดนเลยครับไปดูไฮไลท์กันเลย
นี่ฮะจังหวะที่แลกหมัดแลกศอกครับแข้งของทางด้านเจตนำชัยครับ จังหวะนี้กดคอมาตีครับ ไปออกอาการครับแข้งซ้ายของ กีชาเลียนครับ มีอาการโดนศอกครับ <laughs> แกไปหันข้างแบบนี้นี่ไม่ได้นะครับ คือกรรมการยังไม่เบรกเกมนี่โดนนะครับโอ้โหเต็มเต็มครับศอกนี้ โอ้ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในยกแรกครับเหลืออีก2ยก
เชื่อว่าน่าจะดุเดือดขึ้นไปเรื่อยๆเลยครับสำหรับศึกมวยรอบเงินชโยวันนี้ครับในสาย B ครับ เดี๋ยวคู่หน้าก็จะเป็นไทยกับ นักชกอิตาลีครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกัน ยก2เริ่มครับเจตนำชัยกับกีซาเรียน
ใครชนะก็ถือว่าได้พักก่อนแล้วครับ คู่แรกวันนี้ครับเจตนำชัยขยับเดินบ้างครับลุยแรกครับไม่ถอยแล้วครับยกนี้ใครโดนใครครับใครโดนใครครับโอ้โห บวกกันยับเลยครับ
ไม่ต้องรอไม่ต้องยั้งเลยครับ ทั้งคู่ ใส่กันครับโอ้โหแข้งซ้ายเริ่มจะดีขึ้นนะครับกีซาเรียนครับ เจตนำชัยโอ้โหตอนนี้ รถกระบะนี่ไล่อัดรถบรรทุกโอ้ยเข่าสวยครับกีซาเรียน
นี่ครับเขามีทุกอย่างครับกีซาเรียนครับไม่ได้ใหญ่อย่างเดียวครับมีหมัดมีศอกมีแข้งครับเอาละครับเจตนำชัยพยายามบวกห้มัดครับ
โอ ย
ยังไงครับกรรมการ
ฮุกซ้ายครับ โดนเต็มๆนะครับ แม่จังหวะมันเปิดให้พอดีครับหมัดซ้ายของเจตนำชัย กรรมการนับ8ครับ ดูต่อครับยังไงครับเจตนำชัยโอ้ยระวังศอกครับ ดูเหมือนว่าจะฟื้นเลยนะครับกีซาเรียนครับ
โอ้โหโดนฮุกซ้ายอีกแล้วครับโอ้กรรมการไม่ว่าอะไรครับจังหวะนี้ครับมองว่าเป็นจังหวะเสียหลักเอาละครับเจตนำชัยพอเร่งต่อยหมัดได้เรื่องเลยครับแต่ว่าต้องระวังศอกของกาซิเลียนนะครับ กีซาเลียนมีหมัดครับ อ้าวแหมไปชอบไปหันข้างครับโอ้
โอ้เร่งกันแล้วครับตอนนี้ครับไม่รู้ว่าไผเป็นไผครับไผหมดก่อนนี่ก็แพ้แล้วครับ เร่งกันมาครับอีกคนหนึ่งสองอีกคนหนึ่งหมัดเอาเจอเข่าครับจับเข่าได้ครับกีซาเรียนตีแม่ต้องถอดหัวหนีเลยครับ แม่แรงใครจะหมดก่อนกันครับเร่งกันเต็มที่ครับตบเกียร์5เอาล้มลงไปกันหมดนะครับ3คน
โอ้โห ต่อยแบบไม่เผื่อแรงไว้ไฟหน้าเลยครับ โอ้โหลูกช้าครับแม่คนได้นับอาการไม่ดีครับตอนนี้
โอ้น่าเป็นห่วงครับน่าเป็นห่วงครับเจตนำชัยครับเจอเข่าของกีซาเรียนครับ
เอาละครับ
โอ้โหหน้าตาครับตอนนี้หน้าตาเหยเกครับกีซาเรียนตอนนี้เกาะติดเอาศอกครับ ฟันเข้าไปฟันศอกซ้าย แหมมีสวนหมัดมาครับเจตนำชัยครับแหมแต่ว่าไปเจอเข่าสิครับเจอเข่ามันจะเป็นยังไงครับตอนนี้แหมแล้วกดดีจริงๆครับกีซาเรียน
โอ้โหดูครับตอนนี้นี่กดหัวมาตีครับ ศอกอีกทีหนึ่งครับโอ้ยไหวไม่ไหวครับเจตนำชัยอาการไม่ดีเลยครับโอ้โห
โอ้โห โดนเตะเข้าหน้าเรียบร้อยนะครับโอ้โหได้นับก่อนแต่ว่าจบแบบนี้ครับเหลือเชื่อจริงๆครับ โอ้โหนี่เลยครับศึกมวยรอบเงินชัยโยครับนี่เลยครับ LWC Super Champ ครับมันเป็นแบบนี้ครับ ยากที่จะคาดเดาครับได้นับก่อนใช่ว่าจะชนะได้ครับ โอ้โห นี่ดูแล้วคนชนะก็น่าจะเหลือไม่เยอะเลยครับ เร่งด้วยกันทั้งคู่เลยครับ ตอนนี้ก็ได้สติแล้วนะครับเจตนำชัยครับ
โอ้โหนี่ครับคืออาการไม่ดีเลยครับทางด้านเจตนำชัยหลังจากที่ได้นับครับ มีอาการหมดแรงเห็นชัดนะครับจนกระทั่งมาโดนดอกนี้เข้าไปโอ้โหเรียกว่าเตะเสยหน้าเลยครับ ดูอีกครั้งหนึ่งครับ
นี่ได้นับก่อนนะครับ โอ้นี่จังหวะโดนกดตีครับแหมเริ่มจะมาแล้วนะครับ ศอกซ้ายครับ แม่จะดึงศอกกลับสู้ครับเจอเตะเสยเต็มหน้าโอ้โห โลนี้เจอของดีครับนี่ครับศอกซ้าย จะเหวี่ยงศอกกลับครับ แต่ว่าโอ้โหลูกนี้หันมาเต็มใบเลยครับ แหม่ก่อนไปแม่งเยอะเลยนะครับทางด้านของเจตนำชัยช่วงต้นยก เจอเข่าก่อนนะครับแล้วก็กัดฟันครับกัดฟัน หมุนศอกกลับครับหันมาบับพอดี โอ้ค่อยๆร่วงลงไปครับเป็นพระเอกแมทริกเลยครับ กรรมการไม่นับเลยครับก็ดูสภาพแล้วก็โอ้โหไม่ไหวครับพบคุณแมทธิวดีเลยครับ
ครับยังมันนะฮะ แต่ไม่พ้นยก 2 ครับผม Ladies and gentlemen, we have here our winner by way of knockout in round number 2 from the blue corner, Iran, Sayed Shaho Kisarian ยินดีด้วยนะครับ